สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาตอบคำถาม จากหลายท่านที่ถามมาว่า เอ๊ะ เมื่อเราหล่อแม่พิมพ์ซิลิโคนแล้วเนี่ย เราจะนำไปหล่อเป็นวัสดุอะไรได้บ้าง อย่าลืมกดติดตาม เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับซิลิโคนแล้วเนี่ย มีคุณสมบัติยืดหยุ่นสูงเมื่อเซ็ตตัวแล้ว มีความทนทาน ทนความร้อนได้สูง และที่สำคัญคือสามารถเก็บรายละเอียดได้ดี บนพื้นผิวที่เราจะถอดแบบ เราจึงนำมาใช้เป็นแม่พิมพ์ในงานต่างๆ เช่น งานหล่อเรซิ่น ทั้งแบบธรรมดาและหล่อใส ใช้หล่องานไฟเบอร์กลาส ซึ่งเป็นการใช้เรซิ่นร่วมกับใยแก้ว กรณีของงานที่ต้องการเก็บรายละเอียดพื้นผิว หรือรูปทรงที่ค่อนข้างยาก หล่อด้วยอีพ็อกซี่เรซิน ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นงานชิ้นเล็กๆ หล่อเป็นของตกแต่งบ้านหรือเครื่องประดับ หล่อเป็นเทียน เทียนหอม เป็นรูปร่างต่างๆ หล่อ พี ยู และ พี ยู โฟม สำหรับชิ้นงานที่ต้องการน้ำหนักเบาหรือเราจะหล่อง่ายๆด้วยปูนปลาสเตอร์ เพียงแค่ผสมน้ำเท่านั้น และยังหล่อด้วยปูนซีเมนต์ได้อีก ง่ายๆเช่นกัน เรายังใช้ซิลิโคน food grade หล่ออาหารได้ เช่นวุ้น หรือช็อกโกแลต หรือต่างๆอีกมากมาย และสุดท้ายเรายังใช้ตัวมันเองคือซิลิโคน หล่อจากแม่พิมพ์ซิลิโคนได้อีก โดยใช้วัสลีนในการทากันติด เราจะเห็นว่าแม่พิมพ์ซิลิโคนเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ สามารถหล่อได้หลายอย่างเลย ก็ลองเลือกดูกันนะครับ ว่าวัสดุชนิดไหนเนี่ยเหมาะสมกับงานของเรา สำหรับการสั่งซื้อสินค้าและคำถามเพิ่มเติมเนี่ยติดต่อเข้ามาทุกช่องทางเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ